สวัสดีครับ นิวชยพลรายงานตัวครับ ในช่วงโควิด สิบเก้า กำลังระบาดอยู่ในขณะนี้ครับ ถ้าผมชวนทุกคนออกไปเดินทางท่องเที่ยวกัน หลายคนจะแบบ เอ๊ะ ไปได้เหรอ ไม่กล้าไปกังวลใจบ้าง ผมอยากจะบอกว่าตระหนักได้แต่ว่าอย่าตระหนกครับ เรายังสามารถออกเดินทางท่องเที่ยวกันได้ครับ แต่ต้องระมัดระวังตัวเองเป็นพิเศษครับ รวมทั้งปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันโรคครับ นั่นคือ หนึ่ง สวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาครับ สอง เว้นระยะห่าง สาม ล้างมือบ่อยๆเป็นประจำครับ แล้วก็ สี่ ใช้แอปพลิเคชันไทยชนะแล้วก็หมอชนะในทุกสถานที่ที่เราไปครับ แค่นี้ครับเราก็สามารถออกเดินทางท่องเที่ยวแบบ New Normal กันได้แล้วครับ เอาละครับ กลับมาที่การเดินทางท่องเที่ยวของเราในวันนี้ดีกว่าครับ ผมจะพาทุกคนออกเดินทางในย่านเมืองเก่า รวมทั้งไปพบกับสองแลนด์มาร์คแห่งใหม่ล่าสุดของทางกรุงเทพมหานครครับ โดยผมจะเริ่มจากฝั่งธนบุรีข้ามไปที่ฝั่งพระนครครับ โดยผมจะเริ่มต้นที่แรกที่นี่ครับ ที่วัดกัลยาณมิตรวรมหาวิหารครับ วันนี้เป็นวัดที่โด่งดังมากๆในฝั่งธนบุรีครับ ถ้างั้นเริ่มต้นที่นี่เป็นที่แรกเพื่อความเป็นสิริมงคลครับ วัดกัลยาณมิตรวรมหาวิหารเป็นวัดเก่าแก่ที่สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่สามครับ บริเวณโดยรอบเราจะพบกับสถาปัตยกรรมแบบจีนผสมไทยที่มีความสวยงามมีเอกลักษณ์มากครับ และสถานที่ต่อไปที่เราจะไปกันครับนั่นคือชุมชนกะดีจีนหรือว่ากุดีจีนนั่นเองครับ เราสามารถเดินเลียบแม่น้ำเจ้าพระยาแบบนี้เนี่ยไปถึงได้เลยครับ เพราะว่าทางกรุงเทพมหานครเขาได้ทำการปรับภูมิทัศน์ แล้วก็ทำทางเดินเลียบแม่น้ำเจ้าพระยาครับเพื่อให้เราสามารถเดินทางได้อย่างสะดวกครับ สำหรับชุมชนกะดีจีนหรือว่ากุดีจีนที่เรากำลังจะไปครับ เราจะได้พบกับความหลากหลายทางวัฒนธรรม สามศาสนา สี่ ความเชื่อ เพราะในพื้นที่มีทั้งวัดไทยก็คือวัดกัลยาณมิตรวรมหาวิหาร และวัดประยุรวงศาวาสวรวิหาร มีศาลเจ้าเกียนอันเกง หรือศาลเจ้าแม่กวนอิม ที่เป็นศาลเจ้าจีนเก่าแก่ และห่างออกไปไม่ไกลจะมีมัสยิดบางหลวงของผู้นับถือศาสนาอิสลาม และเมื่อเดินเลาะริมน้ำไปเรื่อยๆ เราจะพบกับวัดซังตาครูส ศาสนสถานสำคัญของผู้นับถือศาสนาคริสต์ที่อยู่ในชุมชนกะดีจีนแห่งนี้ครับ เดี๋ยวเราจะไปที่พิพิธภัณฑ์บ้านกูดีจีนกันครับ ผมทราบมาว่าที่นี่ครับเขาเก็บเล่าเรื่องราวของชาวสยามและก็ชาวโปรตุเกสครับ โดยพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ครับจัดสร้างแล้วก็จัดทำโดยชาวกะดีจีนแท้ๆแบบดั้งเดิมเลยครับ ส่วนสิ่งที่พลาดไม่ได้เลยครับ ก็คือต้องชิมขนมฝรั่งกูดีจีน ขนมโบราณอายุกว่า สองร้อย ปี ชิมที่ร้านคงไม่พอ ซื้อไปฝากที่บ้านซะหน่อยครับ จากชุมชนกะดีจีนเราไปกันต่อเลยครับ ผมจะแวะไปที่สวนครับ แต่บอกเลยว่าสวนนี้ไม่ธรรมดา จะอะไรยังไง ถ้าอยากรู้ตามผมมาเลยครับ แลนด์มาร์คจุดแรกของเราในวันนี้ครับแค่เราเดินบันไดนี้ขึ้นไปครับเราก็จะพบกับสวนลอยฟ้าเจ้าพระยานั่นเองครับเราจะชมพระอาทิตย์ตกดินกันที่นี่ครับ สวนลอยฟ้าเจ้าพระยาจัดสร้างขึ้นบริเวณกลางสะพานพระปกเกล้าเป็นโครงการที่กรุงเทพมหานครและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและชุมชนในพื้นที่ร่วมกันพัฒนาฟื้นฟูเพื่อสร้างพื้นที่สาธารณะและเป็นแลนด์มาร์คอีกแห่งหนึ่งของกรุงเทพมหานครครับ พระอาทิตย์เริ่มจะลับขอบฟ้าแล้วครับเดี๋ยวเราไปแลนด์มาร์คจุดที่สองกันต่อเลยครับ ถึงแล้วครับคลองโอ่งอ่างครับหรือที่หลายคนรู้จักในชื่อสะพานเหล็กนั่นเองทางกรุงเทพมหานครครับเขามีนโยบายในการพัฒนาและก็ปรับปรุงภูมิทัศน์ของคลองโอ่งอ่างเพื่อคืนพื้นที่สาธารณะให้กับประชาชนได้ใช้ประโยชน์ร่วมกันนั่นเองครับไฮไลท์สำคัญของที่คลองโอ่งอ่างแห่งนี้ที่พลาดไม่ได้ก็คือการถ่ายภาพกับสตรีทอาร์ตสวยๆบางคนอาจจะห่วงเรื่องความปลอดภัยใช่ไหมครับบอกเลยว่าไม่ต้องห่วงเพราะกรุงเทพมหานครได้ติดตั้งกล้องวงจรปิดไว้ทั่วบริเวณที่สำคัญยังมีพี่ๆเทศกิจมาคอยอำนวยความสะดวกและดูแลความปลอดภัยให้ผู้มาเที่ยวด้วยครับและสำหรับใครที่อยากจะมาถนนคนเดินคลองโอ่งอ่างแบบผมแบบนี้นะครับก็สามารถมากันได้ครับเปิดทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เวลา สี่โมงเย็นถึง สี่ทุ่มครับใครที่อยากจะรู้ที่ท่องเที่ยวใหม่ๆในกรุงเทพมหานครครับรวมไปถึงกิจกรรมที่น่าสนใจก็สามารถเข้าไปที่ช่องทางออนไลน์เหล่านี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ